สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช ในเคสนี้ผมจะมาให้ความรู้กันในส่วนของการ ขับรถปาดหน้านะครับมีการลงไปยิงกันตาย อ้างเหตุป้องกันตัวเฮ้ยมันได้ด้วยเหรอ นะครับหลายคนยังสงสัยว่าเฮ้ยคำว่าป้องกันตัวมันแบบไหนคือป้องกันตัว ไม่ใช่ว่ามีเรื่องมีราว คุณจะอ้างแต่ว่าป้องกันยิงเขาตายจะตีกันคุณตีเขาตายไม้ฟาดเขาตายคุณจะอ้างว่าป้องกันตัว เฮ้ยป้องกันตัวตามกฎหมายมันต้องมีหลักนะเว้ยไม่ใช่ว่าจะไปอ้างกันมั่วซั่วใครอยากป้องกันตัวกูอ้างหมดนะกูไปหาเรื่องเขาเขามาจะตีฟาดเขาตายอ้างป้องกันตัวมันไม่ได้ หลักกฎหมายมันมีคำว่าป้องกันนะฮะตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเขียนไว้ที่68นะฮะ ผู้ใดจำต้องกระทำการใดเพื่อป้องกันสิทธิ์ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวอ่านภาษากฎหมายให้ฟังเลยดีกว่าผู้ใดจำต้องกระทำการใดเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตนเองหรือของผู้อื่นให้พ้นจากภยันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายและเป็นอันตรายที่ใกล้ถึงถ้าได้กระทำไปพอสมควรแก่เหตุการกระทำนั้นเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายผู้นั้นไม่มีความผิด นะครับ ตรงนี้กฎหมายยกเว้นโทษให้ผู้นั้นไม่มีความผิดนะครับ เป็นการ ป้องกันตัวโดยชอบแต่หลักการป้องกันตัวบอกเฮ้ยมันไม่ใช่อะไรคุณจะไปอ้างป้องกันตัวได้เลย นะครับ หลักของการป้องกันตัวเท่าที่ผมต่อสู้คดีมาแล้วเช็คศึกษาจากแนวฎีกามันต้องประกอบด้วย1คุณจะต้องไม่มีส่วนเข้าไปก่อให้เกิดหรือร่วมกระทำความผิด นะครับ ก็อย่างเช่นว่าคุณไปด่าแม่เขาเขามาตีคุณฟาดเขาเมบเอเลด นะฮะอันนี้จะอ้างว่าคุณป้องกันตัวมันไม่ได้ คุณจะต้องไม่มีส่วนร่วมคุณจะต้องเป็นไม่เป็นผู้ก่อให้เกิด ส่วนร่วมยังไงขับรถปาดหน้าปาดไปปาดมาปั๊บเขาจะมาตีคุณคุณใส่เขาก่อน ถือว่าคุณก่อให้เกิดหรือคุณสมัครใจทะเลาะวิวาท นะฮะคำว่าสมัครใจทะเลาะวิวาทคุณจะอ้างเหตุป้องกันไม่ได้เลย แล้วถามบอกเฮ้ยมีวิธีไหนพี่อานนท์ที่บอกว่าผมไม่ได้สมัครใจทะเลาะวิวาทนะลงมาจากรถเขาจะมาตีทำร้ายคุณอย่าไปสมัครคุณต้องถอยคุณต้องหลบ นะฮะถ้าเขายังตามไปตีคุณนั่นน่ะคุณถึงมีสิทธิ์ที่จะป้องกัน นะครับ และหลักข้อสุดท้ายนะฮะที่ว่าสำคัญคือ1คุณสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ไหม ผมเคยต่อสู้กับทางอัยการโจทก์แผ่นดินนะฮะเขาถามคำหนึ่งเลยนะครับว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะหนีได้ไหม นะครับ ถ้าเกิดว่าศาลก็บันทึกเลยนะว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะหนีได้แต่ผมไม่รู้จะหนีไปไหน นะครับสุดท้ายศาลตัดสินว่ายังไงไหมในเมื่อ จำเลยมีสิทธิ์ที่จะหลีกเลี่ยงก่อให้เกิดเหตุการณ์คือสามารถหนีได้อยู่แต่คุณเลือกที่จะสู้ ไม่ถือว่าเป็นการป้องกันตัวนะฮะ แสดงว่าศาลท่านมองว่าถ้าคุณยังมีช่องทางที่จะหลีกเลี่ยงได้อยู่แต่คุณเลือกที่จะเข้าไปสู้ทำร้ายนั่นคือไม่ใช่การป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมาย ถือเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ของผมในเคสหนึ่งที่สู้กันในศาลเลยนะครับฉะนั้นหลักการที่คุณจะอ้างเหตุป้องกันได้นะครับ 1. คุณจะต้องไม่เป็นผู้ก่อให้เกิด 2. คุณจะต้องไม่มีส่วนร่วมในการที่ก่อให้เกิดเหตุการณ์ทะเลาะในครั้งนี้นะครับ 3. คุณต้องไม่สมัครใจทะเลาะวิวาทกับเขานะครับ 4 ก็คือคุณจะต้องไม่มีทางเลือกแล้วถ้าคุณยังพอที่จะหลบหรือหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดได้แต่คุณยังเลือกที่จะทำร้ายตรงนั้นก็ต้องถือว่า คุณไม่ได้เป็นการป้องกันนะครับสุดท้ายก็คือถ้าได้กระทำไปพอสมควรแก่เหตุผู้นั้นไม่ต้องรับโทษตามมาตรา 68 เฮ้ยแบบไหนมันสมควรไม่สมควร เขาถือมีดเข้าไปในบ้านคุณอ้างป้องกันยิงโป้ง นะฮะตรงนี้ถือว่า 1เป็นการป้องกันเกินกว่าเหตุครับก็คือมีดยังอยู่ที่ไกลเขาไม่ได้วิ่งเข้ามาจะแทงคุณสักหน่อย ถ้าคุณมีปืนคุณต้องยิงขึ้นฟ้าต้องบอกเขาหยุดต้องไล่เขาหนีก่อนถ้ามันยังเดินเข้ามาหาคุณถึงมีสิทธิ์จะยิงแต่ยิงไม่ใช่คุณจะยิงเข้าหน้าผากเขาทันทีคุณต้องยิงแขนยิงขาถ้ายังเข้ามาถึงยิงไปนะฮะแต่ถ้ากระทำไปโดยความกลัวนะฮะศาลก็อาจจะลงโทษน้อยเพียงใดก็ได้ ฉะนั้นต้องดูว่าคุณกระทำไปพอสมควรแก่เหตุไหม นะฮะ ตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการป้องกันตามมาตรา 68 แต่กรณีว่าคุณกระทำเกินกว่าเหตุ นะฮะ เขาขับรถปาดหน้ากับคุณนะฮะคุณไม่ได้สมัครใจคุณหลบไปแล้วเขายังถือไม้ไล่ฟาดคุณ แต่คุณเลือกที่จะใช้มีดใช้ปืนยิงโป้งตายเลยนะฮะไม้แค่เขาตีนะคุณสามารถที่จะยิงแขนยิงขาแต่คุณยิงหัวเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุ ตามมาตรา 69 นะฮะศาลอาจจะลงโทษ น้อยเพียงใดก็ได้นะ ในกรณีบัญญัติไว้ในมาตรา 67 และ 68 นั้นถ้าผู้กระทำได้กระทำไปเกินสมควรกว่าเหตุหรือเกินกว่าความจำเป็นนะครับศาลจะลงโทษอัตราน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้แต่ถ้าได้กระทำไปเกิดจากความตื่นเต้นตกใจศาลอาจจะไม่ลงโทษก็ได้ ต้องดูนะฮะว่าคุณสมควรจะตื่นเต้นตกใจไหม เขาถือมีดยืนอยู่ริมรั้วห่างไป30 เมตรนะฮะคุณตกใจกลัวปืนลั่นโดนหน้าผากเขามันก็เกินไป นะฮะฉะนั้น ต้องเป็นเหตุป้องกันตัวจริงๆจำต้องป้องสิทธิ์ที่คิดประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายอันใกล้ไม่เกินเหตุท่องตามสูตรทนายอานนท์ไว้เลยผู้ใดจำต้องกระทำการป้องกันสิทธิ์ที่คิดประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายเป็นเหตุอันใกล้ไม่เกินกว่าเหตุ นะฮะต้องเป็นเหตุคือคุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้แล้วคุณจึงตัดสินใจยิงตัดสินใจตีตัดสินใจแทง นะครับฉะนั้นการจะอ้างเหตุป้องกันขับรถปาดหน้ากันขับรถไล่กันลงมามีอารมณ์อย่าสมัครใจ แม้นคุณจะก่อให้เกิดแต่คุณได้ขอโทษคุณได้หลบคุณได้เลิกเขายังตามไปลาวีคุณอ้างเหตุป้องกันได้ทันทีไม่ใช่ลงจากรถกูวิ่งใส่เลยนะเขายิงสวน ล่วงลงไปนะฮะตรงนี้คุณอ้างเหตุป้องกันไม่ได้ นะครับเพราะคุณวิ่งเข้าหาเขาคุณต้องถอยสิเว้ยนะถอยตั้งหลักเขายังมาจะทำร้ายหนีไม่ทันเขาต่อยกิ้งล้มชักปืนยิง นะแต่ปืนถ้าเขาไม่มีอาวุธก็เกินกว่าเหตุ แต่ถ้าแทงไปโดยไม่ได้ดูนะฮะระหว่างไม้กับมีดยังสูสีแต่ไม้กับปืนมันยังถือว่าห่างนะฮะต้องดูว่ามันต้องใกล้เคียงกันนะฮะไม่ใช่ว่าจะเป็นอาวุธที่แตกต่างกัน ฝากตรงนี้ไว้เตือนสติใครที่คิดว่าจะเข้าไปต่อสู้จากอ้างเหตุป้องกันมันต้องเป็นมวยมันต้องมีหลักนะฮะไม่ใช่ว่ามั่ว นะครับพบกันใหม่มีสาระดีๆทนายอานนท์จะมาให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ